สวัสดี สวัสดีรีวิวสั้นๆ คือตกใจไม่ตลก ยังไม่ได้อาบน้ำ ไปซื้อของมา แล้วมาเจอนางมั้ง จะบอกว่าเจอนางมั้งกลางทางตลก <laughs> ก็ไม่รู้จะทำยังไง เห็นตรงป้ายรถเมล์รู้สึกแบบ เฮ้ยกูทำยังไงดีวะ ตื่นเต้นแบบ โอ้ยตลกว่ะ เห็นนางอยู่ตรงไอ้ป้ายรถเมล์นางยังไม่ไป ทีนี้ก็เลยแบบ เออเดินหลบไป กูเดินหลบไปทางคลองดีกว่า เดี๋ยวค่อยขึ้นมา หลบไปทางคลองค่อยขึ้นมาแล้วทีนี้ก็แบบจะไปซื้อของไงพอหลบไปทางคลองแล้วค่อยขึ้นมาก็เออรถบัสมาแล้วโชคดีโชคช่วยที่รถบัสมาแล้ว ที่รถเมล์มาตลกถ้าไม่งั้นกูแบบ จะเดินกลับบ้านไงนางอยู่ตรงนั้นโอเค อุตส่าห์หลีกแล้วว่าเออ <laughs> ชีวิตอุตส่าห์หลีกแล้วว่าถ้านางออกไปก็คือว่าออกไปคือไม่เจอนางโอเคนะเออแบบส่วนกันไม่เจอกันโอเคแต่ว่าเจอ กลับมาเจอเวลาเป๊ะด้วยนะ ไม่รู้ใครโทรไปบอกก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเออขำโอ้ย ไม่ใช่อะไรวะเมื่อวานนี้อะเดี๋ยว เมื่อไม่ใช่เมื่อเช้านี้ก็อยู่ในห้องน้ำทีนี้มาปุ๊บแล้วก็ตะโกนในห้องน้ำอะคือแบบ นี่ก็กลัวแบบนี่จนนี่ตกใจแบบอย่างนี้ขึ้นมาเออแบบตกใจนะเออแบบสยองอะ <laughs> คือแบบ เออแล้วทีนี้ก็แบบคือนางทำให้กลัวไงแบบ กำลังแบบเขาเรียกเพลินๆอยู่ในห้องน้ำเนาะกำลังล้างมือล้างหน้าเนาะ เออก็ล้างหน้าเดินเข้ามา แบบตะคอกอะแบบไม่ใช่อะไร แบบตะโกนอะคือเราไม่รู้ไงคนพวกนี้เราไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรคือตะโกนใส่อะเออว่างั้นเถอะทีนี้ก็เลยแบบ เออตกใจไปแล้วรอบนึงแบบทีนี้ตกใจแบบตกใจจริงๆอะแล้วแบบเป็นโรคหัวใจเออ มานี่ก็เลยแบบไม่คือไม่ถ้านางอยู่นี่ก็จะไม่อยู่ไม่เข้ามาขี้เกียจนะเออ ไปซื้อไอ้นี่มาเพื่อน มายองเนสไม่มันไม่มีอะไรที่มากินกับไก่กินกับอะไรก็ ว่าจะไปซื้อพริกป่นแต่ว่ามันไม่มี รีวิว อันนี้ lemon ginger tea ก็คือซื้อมาไว้ตลอดฉันชอบกิน tea นี่โอเค คือซื้อมามันเหมือนเจอขโมย ไม่ได้เหมือนเจอขโมยเหมือนนางเอาไปโยนเหมือนใครเอาไปไม่ได้ว่านางนะเหมือนใครเอาไปโยนทิ้งอะเออซื้อมาก็ได้กินแค่ไม่เท่าไหร่ และทีนี้ก็ต้องซื้อใหม่ มันแพงเดี๋ยวปอนด์หนึ่งนี่ อันนี้ปอนด์หนึ่ง แล้วก็จะไปซื้อแค่สบู่เนี่ย ก็ซื้อน้ำทีวันนี้ใช้สีส้มก็คือเปลี่ยนรสบ้างอันนี้ รสเขาเรียกอะไรกลิ่นพีชก็ลองดูว่าเป็นยังไง ซื้อมาไว้ก็ ขวดหนึ่งนี่ก็ได้ประมาณ2ครั้งเติม โอเค แล้วก็ คือว่าซื้อแค่นิดเดียวว่างั้นเถอะ แล้วก็ กากหมู คือชอบกินกากหมูเด้อ ชอบกินกากหมูแบบ คือตกใจอ่ะ แบบไม่ใช่อะไรหรอกโอ๊ย ปวดหัวแบบ บางทีจะทำอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้ทำเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไปเอาแก้วก่อน คือว่าจะ กลับไทยคนเดียวแต่ก็ไปพูดกับนางแล้วแต่นางว่า เออพูดอย่างนั้นอย่างนี้อะไร คือพูดไม่ได้ว่ากลับไทยถ้าจะกลับกลับเลย เพราะว่าให้รู้ไม่ได้ให้รู้ก็เลยเดี๋ยวไปอันนั่นอันนี้มีเรื่องมีราวก็คือ ถ้ากลับก็กลับเลยแค่นั้น ไม่ต้องพูดบอกอะไร ประมาณนี้ อือฮึก็แบบ ทุกครั้งที่กลับไทยก็จะไม่ได้บอกนาง โอเค นางก็จะไม่รู้ ก็จะรู้จากผัวแต่ว่าจะไม่ได้บอก ถือว่าก็ไปเลยน้ำส้ม เป็นคนที่กินน้ำเยอะ อยากกินจริงๆ ถ้าบอกก็โวยวายขี้เกียจเนาะก็เลยแบบ ก็กลับก็กลับเลยนะ นี่ว่าจะไปคนเดียวแต่ไม่รู้ จะว่าไง ว่าจะกลับไทยคนเดียวผัวไม่สามารถทำได้ ควารันทีนอะไรผัวทำไม่ได้โอเคอือฮึ ผัวไม่สบายผัวเลยทำไม่ได้ เราทำได้อยู่แต่ จะเป็นยังไง ยังไม่รู้อะ ไม่แน่อาจจะโรงเรียนก่อนแล้วก็ กลับ ยังไม่รู้ว่า ผัวก็รู้เพราะบอกผัวแล้วว่า เออ ถ้าเกิดว่า ถ้าผัวไปไม่ได้เราก็กลับคนเดียว ผัวก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอก แล้วแต่เขาว่าอย่างนั้น แต่ยังไม่รู้ว่าตอนไหนคือ ยังไม่รู้ว่าตอนไหนก็ยังบอกไม่ได้ว่าตอนไหน รีวิวก็ไม่ค่อยนี้ เหมือนกินแบบวันนี้จะทำขนมจีน เหลือขนมจีนครึ่งหนึ่งครึ่งถุงก็จะทำกับ กินกับซาวน้ำปลา กินกับน้ำปลาแล้วก็ใส่พริกป่น เมื่อเช้า อยากกินแบบนี้ ก็ไม่มีอะไรอ่ะ ปลาร้าหมดแล้ว ทำรีวิว อันนี้เดี๋ยวก็ไปเติม แบบเติมผ้า Universal เขาเรียก ใช้ได้หมด ล้างมือล้างถูตัวเลย เอาไปเติมไว้ โยโย่แค่ น้องโลมเป็นอะไรไม่รู้ มันเหมือนหงอยเหงา มันฉลาดมาก ผัวซื้ออันนั้นใหม่ เอ้ย ผัวได้ยูนิฟอร์มใหม่มา เขาเรียกอะไร แจ็คเก็ตที่ใช้ทำงานใหม่มา มันนั่งบนแจ็คเก็ต มันบอกเราว่า เออเนี่ย เขามี new item <laughs> คือมีอันใหม่นะ ซื้อมาใหม่นะ อะไรเงี้ย มันฉลาดมาก อ๋อ อุ้ย 8 นาทีแล้วอ่ะ อันนี้ก็ไว้ทำไก่อ่ะ กินกับไก่ อุ้ย หรือว่าทำ chicken nugget ก็ได้ กินกับเนี่ย ซอสมายองเนส ชอบจิ้มกับมายองเนส ไม่ค่อยชอบซอสมะเขือเท่าไหร่ กินแล้วมันแบบท้องไม่ดี กินได้ อันนี้มายองเนสกินได้ เหมือนมีกระรอกไต่บนหลังคา เป็นเสียงกุ๊กกุ๊ก เสียงกุ๊กกุ๊ก กระลุกกระลุกนะอยู่บนหลังคา 8 นาทีแล้วแหละ คุณมีแค่นี้แหละรีวิวไม่รู้จะพูดอะไร บางทีก็แบบยังไม่อาบน้ำเดี๋ยวไปอาบน้ำเลย บางทีก็ไม่มีอะไรพูด ราวตากผ้าก็เสีย โอ้ย เจอเชงเม้งแต่ ราวตากผ้าก็เสีย เขาเรียกอะไรเจอ ไม่จะให้เสียเงิน ยังไม่มีเงินซื้อ10 ปอนด์ เครื่องซักผ้าก็เสีย เจ๊ทำเสีย ไม่มีอะไรซักแล้วตอนนี้ก็คือต้องซักมือ ซักด้วยมือ แล้วก็ เอาไปตากรู้ไหมตากผ้าด้วยอะไรด้วยเก้าอี้ <laughs> ก็ตากได้ประมาณสี่ห้าตัว ซักได้ประมาณสี่ห้าตัว อือฮึ แค่นั้น ถ้าเกินกว่านั้นไม่ได้ไม่มีที่ตากเพราะนางไม่ให้เอาราวเอาอะไรไปตากไปแขวนอะไรเลยก็คือไม่ได้ ซักอะไรเลย เหมือนเป็นคอมมิวนิสต์ขึ้นทุกวัน เหมือนเป็น พวกฮิตเลอร์ขึ้นทุกวัน หนักขึ้นทุกวัน กูไม่กลับแล้ว เดี๋ยวกลับไทยพอกลับไทยแล้วกลับมาเธอโทรไปตามกลับ พอกลับไทยก็โทรตามกลับพออยู่กันนี่ก็ เหยียดบุรี มาบอลแบบนี้ พอไปถึงไทยก็โทรตามสามรอบเจ็ดรอบให้กลับมากลับบ้านคืน เป็นทุกปีที่กลับไทย เอาละ ได้เวลาแล้วจะกินหมดเนี่ย กระหายน้ำ ก็กินน้ำประมาณนี้ เพื่อนๆเจอกันคลิปหน้ากันนะไม่มีอะไรจะพูดแล้ว สำหรับวันนี้สวัสดีอันนี้แบบเล็กลงไปเพราะว่าผอมลง แค่นี้ก่อน